คุณเคยสงสัยไหมว่านะคะธุรกิจคุณถ้ากู้เงินมาลงทุนแล้วรีบโปะคืน ธุรกิจคุณจะได้ประโยชน์หรือเปล่านะคะหลายๆ เอส เอ็ม อี เนาะเจอปัญหานี้แล้วก็คิดว่าการกู้เงินมาแล้วรีบโปะคืนไปเนี่ยมันคือทางที่ปลอดภัยเนาะทางที่ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมีหลายอย่างที่เราอาจต้องคิดวิเคราะห์นะคะเพราะว่าการกู้เงินมามันคือการยืมเงินคนอื่นเนาะมาเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจคุณเองนะคะคุณใส่เงินคนอื่นเข้าไปเนี่ยคุณก็ต้องดูว่าสมมติว่าคุณกู้เงินมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณสามารถทำผลตอบแทนให้มันได้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถ้าได้มามากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องรีบคืนเงินกู้เลยเนาะสมมตินะถ้ากู้เงินมาแล้วอยากจะเอามาขยายธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูว่าเราพร้อมที่จะจ่ายคืนแล้วหรือยังด้วยเนาะไม่ใช่ว่ากู้มาแล้วรีบโปะคืนเลยอันนี้อาจจะแบบไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นในการที่เราพยายามกู้มาเพราะว่าการที่เรากู้มามันก็จะมีไทม์ไลน์ในการที่เราจะคืนเงินนั้นไปเนาะไทม์ไลน์ที่เราจะสามารถที่จะเอาเงินนี้มาเพิ่มมูลค่าได้นะคะนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำไมเราต้องมี CFO มืออาชีพเนาะ Contax นะคะมี CFO Foreign Service นะคะให้กับคุณเพื่อที่จะช่วยคุณนะคะวิเคราะห์นะคะตัวเลขทางการเงิน วางแผนการกู้เงิน ควรจะยืมมาเท่าไหร่ ควรจะคืนเท่าไหร่และคืนเมื่อไหร่ทำให้คุณใช้ประโยชน์สูงสุดจากเงินกู้ได้เอามาต่อยอดเพิ่มมูลค่า พร้อมกับรายงานเชิงลึกนะคะที่จะให้คุณกลับไปเพื่อที่จะตัดสินใจได้อย่างแม่นยำเนาะสรุปคือนะคะคุณไม่ต้องเดาเอาเองว่าคุณจะกู้เงินเท่าไหร่จะต้องโปะคืนเท่าไหร่นะคะ Contax มีตัวช่วยทำให้คุณสามารถตัดสินใจเรื่องนี้ได้อย่างแม่นยำเนาะถ้าหากสนใจนะคะสามารถทัก inbox มาได้เลยค่ะ